ตอนที่185ผู้ปกครองทะเลโลหิต บุคคลที่ยืนอยู่ตรงนี้สูงมากกว่า10ฟุตเปล่งจิตสังหารอันแข็งแกร่งและสวมชุดเกราะสีม่วง พร้อมกับหนามกระดูกอันแหลมคมติดอยู่หลากหลายที่ เส้นผมสีดำปลิวไสวโดยไร้แรงลมใบหน้าหล่อเหลาและคมเข้มมาก เขาดูเหมือนปีศาจตนหนึ่งโดยเฉพาะท่าทางเหี้ยมโหด ดวงตาเรืองแสงสีแดงและจ้องไปที่เจ้าปีศาจหกปรารถนา หลังจากขบคิดชั่วขณะจึงพูดขึ้น เย่เอ๋อ เจ้ายังจำอาจารย์ของเจ้าได้ดีมากดีมากแต่ชื่อของข้าตอนนี้คือเทพมารตู่ซือ หลังจากเจ้าปีศาจหกปรารถนาได้ยินสองประโยคนั้นจิตใจของเขาหวั่นไหวและไม่สามารถเชื่อสายตาได้ หากเป็นคนอื่นที่ดูเหมือนอาจารย์ เขาจะไม่หวั่นไหวแต่คนผู้นี้เรียกเขาด้วยชื่อเล่นที่มีไม่กี่คนรู้ นอกจากอาจารย์ของเขาหรือก็คือจอมเวทปีศาจฟ้าใครอีกจะรู้จักกันเล่า เจ้าปีศาจหกปรารถนาสูดหายใจลึกใบหน้าเต็มไปด้วยความลังเลขณะที่เขาจ้องคนเบื้องหน้าและกล่าวออกมา ท่านเป็นคนหรือมารกันแน่ทำไมท่านถึงได้เปลี่ยนเป็นมารเหมือนเบื้องหลังค่อมกัน อีกทั้ง1,000 ปีก่อนท่านได้ จอมเวทปีศาจฟ้าหลับตาแต่ลืมตาขึ้นอีกครั้งอย่างรวดเร็วพร้อมกับพูดขึ้น ที่เจ้าต้องการพูดก็คือข้าควรจะตายไปเมื่อพันปีก่อน จากนั้นข้าฟื้นคืนชีพมาได้อย่างไร ถูกไหม เจ้าปีศาจหกปรารถนาลอบตื่นตระหนก ด้วยการปรากฏตัวของเมืองหลังค่อมและอาจารย์ของเขาที่ฟื้นชีวิตจากความตาย เขารู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้แปลกประหลาดเกินไป เขาสัมผัสได้ถึงความกลัวในใจขณะที่รู้ว่าต้องมีความลับยิ่งใหญ่ที่นี่แน่ ความสงสัยในดินแดนเทพโบราณของเขาก็คือไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าไปร่างกายของเทพโบราณ และรับเอาสมบัติทั้งหมดติดตัวมาด้วย ความสงสัยนั้นเริ่มเมื่อ1,000 ปีก่อน ตอนที่อาจารย์ของเขารับมรดกสมบัติจากดินแดนของเทพโบราณมาและกลายเป็นเหมือนคนใหม่ ประเด็นนั้นทำให้คิดอย่างงุนงงมาตลอดหลายปี แต่ตอนนี้เหมือนกับฟ้าผ่าลงมาและปรากฏขึ้นชัดเจนในหัวเขา ข้าไม่ได้ถูกสิงร่าง จอมเวทปีศาจฟ้าพูดขึ้นขณะที่มองไปทิศทางที่เมืองหลังค่อมพึ่งผ่านไป เจ้าปีศาจหกปรารถนาประหลาดใจแต่ใบหน้าสงบนิ่งขณะที่จ้องอาจารย์ของตัวเองและถอยหนีช้าๆ อาจารย์ของเขาพูดขึ้นโดยไม่ได้หันมามอง ถอยไปมากกว่า19ข้าจะถูกบังคับให้ต่อสู้ เจ้าปีศาจหกปรารถนาหยุดกึกและกระซิบท่านอาจารย์เรื่องทั้งหมดนี้มันอะไรกัน หากท่านต้องการสังหารศิษย์ตัวเอง อย่างน้อยท่านต้องเล่าเรื่องทั้งหมด จอมเวทปีศาจฟ้าหันกลับมามองศิษย์ตัวเอง เขาขบคิดชั่วครู่และพูดขึ้น ก็ดี ไม่มีเรื่องอันตรายที่ข้าจะบอกเจ้าเรื่องนี้ ก่อนที่เขาจะพูดจบเจ้าปีศาจหกปรารถนาทำให้ร่างชายหนุ่มในฝ่ามือระเบิดดังปัง แม้กระทั่งชายหนุ่มที่ตายไปสักพักแล้ว เลือดของเขายังไม่แห้งและดูราวกับเพิ่งตายไปหมาดๆขณะที่ร่างกายระเบิดหมอกโลหิตพลันกระจายออกและห่อหุ้มรอเจ้าปีศาจหกปรารถนาทันที ร่างกายทั้งร่างดูราวกับรวมเข้ากับหมอกโลหิตและหายตัวไปขณะที่พุ่งไปทางออกของบททดสอบที่3หลบหนีปรารถนาโลหิตเยี่ยมมากเป็นไปตามคาดลูกศิษย์ของข้าเมื่อสถานการณ์ดูไม่ดีก็จงหนีซะ จอมเวทปีศาจฟ้าพูดด้วยรอยยิ้มเห็นด้วยบนใบหน้าขณะที่มองไปทางที่เจ้าปีศาจหกปรารถนาออกไป วิชาของเจ้าปีศาจหกปรารถนาทั้งหมดถูกเขาสอนเป็นการเฉพาะ วิธีฝึกฝนเซียนที่เขาสอนก็คือวิธีฝึกฝนปีศาจฟ้าเร้นลับมนุษย์มีสิ่งที่ปรารถนา6อย่างโดยธรรมชาติวิธีฝึกฝนเซียนก็เพื่อควบคุมความปรารถนาของตนเอง จากนั้นใช้มันเป็นชักจูงความปรารถนาของคนอื่นให้เป็นไปตามประสงค์ เมื่อเปรียบกับคำสาปแห่งความตายนับว่าด้อยกว่าเล็กน้อยเท่านั้น สิ่งสำคัญที่สุดของวิธีฝึกฝนปีศาจฟ้าเร้นลับก็คือการควบคุมแรงปรารถนา หากสามารถควบคุมแรงปรารถนาได้เต็มที่จำนวน4ปรารถนา เขาจะบรรลุขั้นตัดวิญญาณและหากควบคุมได้ถึง6ปรารถนาจะบรรลุขั้นเปลี่ยนวิญญาณ เจ้าปีศาจ6ปรารถนาได้รับรู้ความเข้าใจในการควบคุมมากกว่า5แรงปรารถนา สิ่งปรารถนาสุดท้ายนั้นเขายังไม่ได้เข้าใจมันซึ่งก็คือ ความหลงไหลไม่ว่าเขาจะพยายามหนักหนาเพียงไหนก็ไม่อาจควบคุมแรงปรารถนานั้นได้ ความหลงไหลของเขาคือระดับฝึกฝนของตัวเองเท่านั้นนับตั้งแต่วันแรกที่เขาเริ่มฝึกฝนเซียน เขาสัญญากับตัวเองไว้ว่าจะบรรลุขั้นเปลี่ยนวิญญาณให้ได้ สิ่งนี้เป็นความฝันและเป้าหมายในชีวิตของเขาเสมอจอมเวทปีศาจฟ้าทำนายไว้ครั้งหนึ่ง ว่าความหลงไหลจะเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเจ้าปีศาจหกปรารถนาและมันก็เป็นความจริง วิชาหลบหนีปรารถนาโลหิตนี้มาจากวิธีฝึกฝนปีศาจฟ้าเร้นลับที่จะใช้เป็นวิธีสุดท้าย โดยจะเสียสละระดับฝึกฝนการควบคุมความปรารถนาของตัวเองจะช่วยให้เพิ่มความเร็วโดยไม่อาจจินตนาการถึง เจ้าปีศาจหกปรารถนาเป็นคนเด็ดขาดเสมอเมื่อเขาเห็นอาจารย์ของตัวเองจึงสัมผัสความหวาดกลัวได้ เขาตัดสินใจกัดฟันและหนีด้วยชีวิตขณะที่หวังหลินกำลังเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือมุ่งหน้าไปทางออกของบททดสอบที่3วิญญาณเร่ร่อนทั้งหมดเคลื่อนที่ออกห่างเป็นเส้นทางให้กับเขา ร่างกายเคลื่อนไหวรวดเร็วจนเกือบเป็นภาพเบลอเขากำลังเข้าใกล้ขึ้นและใกล้ทางออกขึ้นส่วนเรื่องเจ้าปีศาจหกปรารถนาจะอยู่หรือตายหวังหลินไม่มีเวลาสนใจเขาแทบจะไม่รู้จักกัน ไม่ว่าเจ้าปีศาจหกปรารถนาจะตายหรือไม่ก็สิ่งสำคัญก็คือช่วยเขาหลบหนี แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาผิดหวัง ก็คือเขาเห็นผ่านวิญญาณเร่ร่อนว่าเจ้าปีศาจหกปรารถนาพบกับอาจารย์ของตัวเอง และเมื่อหลังค่อมเพียงหยุดกึกชั่วขณะก่อนจะไล่ล่าตามหลังเขาต่อไป หวังหลินสูดหายใจลึกและดื่มน้ำพลังปราณอีกอึกใหญ่ เขาสะบัดแขนและเปลวไฟสีฟ้าปรากฏขึ้น หวังหลินตบกระเป๋าและกระบี่พิษสีดำลอยออกมาพร้อมกับเปล่งประกายเย็นเยือก ร่างหวังหลินกลายเป็นไม่มั่นคงไปชั่วขณะเมื่อเขายิงเปลวไฟและกระบี่กลับไปด้านหลัง จากนั้นพุ่งไปข้างหน้าต่อไปเปลวไฟและกระบี่แยกออกจากกันและพุ่งเข้าหาเมิ่งหลังค่อมจากสองทิศทาง ขณะที่เมิ่งหลังค่อมไล่ล่าเขาสรุปในใจว่าคนผู้นี้คือคนที่มีกลิ่นอันสะอิดสะเอียนที่เขาไม่สามารถทนได้ เขาสับสนมากในเรื่องนี้เร่งเราให้ตามทันและฉีกร่างมันออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยว แต่ในใจเมิ่งหลังค่อมชื่นชมคนผู้นี้อย่างใจจริง บอกได้ว่าเขามีระดับเพียงแค่ขั้นแกนลมปราณระดับกลางและมีความเจ้าเล่ห์อย่างมาก หากเขาเริ่มไล่ตามหลังจากเจ้าปีศาจหกปรารถนา คนผู้นั้นจะหลบหนีให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ทันที สิ่งที่ทำให้เมิ่งหลังค่อมมึนงงจริงๆก็คือวิญญาณเร่ร่อนทั้งหมดที่นี่ไม่มีการรุกรานต่อคนคนนี้ แม้คนผู้นี้จะพุ่งผ่านบททดสอบที่3ไปอย่างไม่ใส่ใจ แต่พวกมันกลับไม่โจมตี สิ่งนี้ทำให้จิตใจเขารู้สึกประหลาดมาก เหตุผลเดียวที่เขาไม่ถูกพวกมันโจมตีเป็นเพราะเจ้านายให้สมบัติวิเศษที่ป้องกันวิญญาณเร่ร่อนพวกนั้นได้ แต่คนคนนั้นมีสิ่งเดียวกันได้อย่างไร เมิ่งหลังค่อมงุนงงอย่างมาก เขาสูดหายใจลึกจากนั้นก้าวไปข้างหน้าและพุ่งเข้าหาอย่างรีบเร่ง ทว่าไม่นานนักหลังจากเคลื่อนที่ไป เขาสัมผัสถึงเปลวไฟสีฟ้าพุ่งเข้าหาเขาทันที พลันเยาะเย้ยและพุ่งตรงไปเร็วขึ้น เขาไม่ได้กระทั่งหลบหลีกและเพียงกระแทกใส่เท่านั้น เปลวไฟสะบัด 2-3 ครั้งก่อนจะระเบิดออกเป็นดอกไม้เปลวน้ำแข็งนับไม่ถ้วนและกระจายไป เมิ่งหลังค่อมเยาะเย้ยและกำลังจะเร่งความเร็วแต่ทว่าใบหน้าเขาเปลี่ยนไปทันที แม้ว่าเปลวไฟกำลังเหือดหายไปอย่างช้าๆเขามองไปที่หน้าอกตัวเองและสังเกตได้ว่ามันเป็นสีฟ้า มีชั้นน้ำแข็งหนึ่งบนหน้าอกเขา น้ำแข็งเริ่มกระจายผ่านร่างกายเมิ่งหลังค่อมอย่างรวดเร็ว เมิ่งหลังค่อมหยุดกึกเขามองต่ำลงมาและวางมือขวาไปบนน้ำแข็งทำให้มันแตกระแหงและหยุดกระจายทั่วร่าง ขณะเดียวกันเขาสังเกตเห็นแสงกระพริบห่างไกล หลังจากแสงกระพริบ กระบี่รูปทรงประหลาดปรากฏถัดจากไหล่เมิ่งหลังค่อม กระบี่เหินรูปทรงแปลกมากมันมีหนามเล็กสีฟ้าหลายแห่งบนกระบี่สั้นบ่งบอกว่ามีพิษมาก ขณะที่เมิ่งหลังค่อมเห็นกระบี่หัวใจเขาสั่นสะเทือน เขาสัมผัสได้ถึงสิ่งคุ้นเคยอย่างมากจากตัวกระบี่ราวกับเป็นบางสิ่งที่สำคัญสำหรับเขา เพียงชั่วขณะเมิ่งหลังค่อมสูญเสียสมาธิและกระบี่แทงเข้าไหล่ขวา เสียงหึ่งดังขึ้นขณะที่กระบี่ปะทะเข้าหา แม้ว่ากระบี่จะเร็วอย่างมากแต่มันแทบจะเจาะผิวหนังไม่เข้า แม้ว่ามันจะไม่ระคายผิวแต่พิษในกระบี่เริ่มบุกเข้าไปในร่างกายเมิ่งหลังค่อม เขาไม่แม้กระทั่งใส่ใจพิษ พลันจับไปตัวกระบี่รู้สึกได้อย่างรุนแรงว่ากระบี่เล่มนี้เดิมทีเป็นของเขา ด้วยระดับฝึกตนของเมิ่งหลังค่อมการจับกระบี่เสมือนกับของเล่นเด็ก ขณะที่เขายื่นมือออกไปเพื่อคว้ากระบี่ ชั้นพลังปราณห่อหุ้มรอบกระบี่สร้างเป็นพายุน้ำวนลูกหนึ่งเพื่อให้มันไม่สามารถหนีได้ หวังหลินเกือบจะถึงทางออกขณะที่ใบหน้าเปลี่ยนทันทีเขารับรู้อันตรายที่กระบี่เหินกำลังเผชิญ หวังหลินไม่ได้หยุดแต่ฝ่ามือทั้งสองข้างเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว สร้างหลายสัญลักษณ์จนในที่สุดหวังหลินพ่นพลังปราณสีทองออกมา ขณะเดียวกันกระบี่เหินถูกขังไว้ในวังน้ำวน พลังปราณพลันรู้สึกได้ว่าพิษสีฟ้าบนตัวกระบี่ได้ทวีความรุนแรงขึ้น ขณะที่เมิ่งหลังค่อมเอื้อมมือออกมาคว้ากระบี่พายุน้ำวนและกระบี่สร้างหนามออกมา8จุดพร้อมกับพุ่งเข้าหาเมิ่งหลังค่อมด้วยความเร็วสุดขีด หากวิเคราะห์พิษบนตัวกระบี่จะเห็นได้ว่าความจริงแล้วมันเทียบไม่ได้กับพิษบนหนามตอนที่หวังหลินสร้างกระบี่เล่มนี้เขาใช้สมาธิอย่างมากกับหนามทั้ง99จุด พิษเกือบทั้งหมดถูกบรรจุไว้บนหนามพวกนั้นเป็นผลให้จำนวนพิษของหนาม8จุดมีอยู่สูงมาก หากใช้ต่อต้านคนอื่นเมื่อนั้นมันจะได้ผลลัพธ์ดีมากแต่เมิ่งหลังค่อมเป็นเซียนพิษ พิษหลักในหนามคือพิษหวังติงพิษนี้เดิมทีเป็นสมบัติของเมิ่งหลังค่อมดังนั้นจึงไม่สามารถทำอันตรายเขาได้ ก่อนหน้านี้ที่กระบี่แทงไปบนไหล่ของเขาใช้เวลาเพียงครู่เดียวเพื่อให้เขาดูดซับพิษเท่านั้น แม้ว่าพิษบนหนามจะไม่เป็นอันตรายแต่พลังของหนามราวกับกระบี่8เล่ม หากเป็นคนอื่นแล้วฝ่ามือคงถูกแทงทะลุแต่สำหรับมารร้ายเมิ่งหลังค่อมแล้วร่างกายเขาบรรลุความแข็งแกร่งที่ไม่สามารถจินตนาการได้ ขณะที่หนามชนเข้ากับฝ่ามือเขาพวกมันหักครึ่งภายใต้แรงปะทะทันที แม้ว่าหนามแหลมจะพังทลายไปแล้วมันชะลอตัวลงขณะที่มืออีกฝ่ายกำลังเอื้อมจับกระบี่ณจุดนั้นกระบี่เหินหนีไปเมิ่งหลังค่อมเพียงจับได้แต่ปลายกระบี่ก่อนที่มันจะหายไปจากฝ่ามือเขา แต่กระดับฝึกตนของเมิ่งหลังค่อมแข็งแกร่งนักเพียงแค่แตะมันเขาก็สามารถสร้างสีหมองคล้ำพร้อมกับรอยแตกหนึ่งรอยปรากฏบนตัวกระบี่นั้น กระบี่เหินหายวับไปอย่างรวดเร็วโดยไร้ร่องรอยขณะที่มันหนีออกมาได้มากกว่า 1,000 ฟุตจากเมิ่งหลังค่อม ใบหน้าเมิ่งหลังค่อมมืดหม่นจ้องไปที่ทิศทางที่กระบี่หายไปเขาสะบัดแขนขวาและฉีกรอยแยกหนึ่งออกมา สัมผัสวิญญาณที่กดขี่ออกมาจากรอยแยกพร้อมกับกวาดพื้นที่ใกล้เคียงจากนั้นปกคลุมทั่วทั้งบททดสอบที่3ทว่ามันระมัดระวังบริเวณที่วิญญาณกลืนกินกำลังหลับไหลอยู่ มันอะไรกันสัมผัสวิญญาณส่งข้อความอันหนาวเหน็บออกมา เมิ่งหลังค่อมคุกเข่าลงทันทีเมื่อสัมผัสวิญญาณออกมา นายท่านมีเซียนคนหนึ่งเข้าใกล้ทางออกมากเกินไปข้าขอความช่วยเหลือ ตกลงสัมผัสวิญญาณตอบกลับเมิ่งหลังค่อมพุ่งเข้าหาหวังหลินทันทีหลังจากได้ยินเสียงตอบกลับ เขามั่นใจได้ว่าด้วยการช่วยเหลือของอีกฝั่งไม่มีทางที่เด็กขั้นแกนลมปราณระดับกลางจะออกไปได้ สัมผัสวิญญาณของผู้สื่อสารตรวจสอบบททดสอบที่3อย่างรวดเร็วและพบหวังหลินกับเจ้าปีศาจหกปรารถนา เขาเพ่งสัมผัสวิญญาณของตนเองไปบนเจ้าปีศาจหกปรารถนาที่ปกคลุมไปด้วยลำแสงสี โลหิตซึ่งเพิ่มความเร็วขึ้นอย่างมหาศาล ทว่ายิ่งเจ้าปีศาจหกปรารถนาเข้าไปลึกขึ้นก็ยิ่งพบเจอวิญญาณเร่ร่อนมากขึ้น มันมากกว่าที่สมบัติของเขาสามารถต่อกรได้ เป็นผลให้เขาถูกวิญญาณเร่ร่อนโจมตีระหว่างทาง เขาอาศัยพลังปราณของตัวเองเพื่อต่อสู้กับวิญญาณเร่ร่อนที่กำลังอาละวาดในร่างกายเขา ขณะที่สัมผัสวิญญาณคนผู้นั้นปรากฏขึ้น เจ้าปีศาจหกปรารถนาร่างสั่นสะท้าน ในที่สุดหลังจากกำจัดวิญญาณเร่ร่อนได้ สัมผัสวิญญาณผิดปกตินั้นได้ปรากฏขึ้น เขารู้จักสัมผัสวิญญาณอันทรงพลังที่ส่งออกมานั้นว่าระดับฝึกตนของเขาต้องไม่ธรรมดาเป็นแน่ หลังจากสัมผัสวิญญาณตรวจสอบเจ้าปีศาจหกปรารถนา มันส่งคลื่นพลังที่ทำให้แสงสีแดงโลหิตจางหายไปทีละน้อยทีละน้อยจนกระทั่งหายไปในที่สุด เผยออกมาเป็นใบหน้าเจ้าปีศาจหกปรารถนาที่กำลังหวาดกลัว ข้าไม่สามารถทำอะไรกับวิญญาณกลืนกินรอบๆได้ ข้าทำได้เพียงช่วยเจ้าขัดขวางเขาไว้เท่านั้น หลังจากจบการกระทำนั้นสัมผัสวิญญาณอันทรงพลัง ส่งข้อความหาจอมเวทปีศาจฟ้าซึ่งกำลังไล่ตามหลังเจ้าปีศาจหกปรารถนาอย่างไม่ใส่ใจ ใบหน้าจอมเวทปีศาจฟ้าสงบนิ่งเขาพยักศีรษะและเร่งความเร็วพุ่งไปข้างหน้าทันที เจ้าปีศาจหกปรารถนากรีดร้องและกัดฟันแน่น เขาไม่ลังเลที่จะใช้แรงปรารถนาเพื่อกระตุ้นวิชาหลบหนีปรารถนาโลหิตอีกครั้ง เวลานี้ร่างกายเขาแทบไม่สามารถอดทนต่อวิชานี้ได้และออกมาเป็นก้อนเลือด วิญญาณเร่ร่อนในร่างกายเขาเริ่มกินเขาไปด้วย พลันเผยรอยยิ้มและพุ่งไปข้างหน้า สัมผัสวิญญาณตรวจสอบเจ้าปีศาจหกปรารถนาอีกครั้งแต่ไม่ได้ทำอะไร หลังจากมองหนึ่งครั้งจึงจากไป เขามาถึงที่ทางออกของบททดสอบที่3และเห็นหวังหลินห่างจากทางออก 1,000 ฟุต สัมผัสวิญญาณส่งออกมาเป็นคลื่นโดยมีเป้าหมายที่หวังหลิน หวังหลินสังเกตได้สัมผัสวิญญาณในขณะที่มันปรากฏตัวออกมา แม้มันจะทรงพลังอย่างมาก หวังหลินรู้สึกประหลาดเล็กน้อยเขารู้สึกราวกับมีบางสิ่งผิดปกติกับสัมผัสวิญญาณนี้ ขณะที่สัมผัสวิญญาณโจมตีหวังหลิน เขาจึงเข้าใจได้ทันทีว่าผิดปกติตรงไหน สัมผัสวิญญาณนี้ไม่ได้เป็นเซียนคนหนึ่ง แต่เป็นวิญญาณเร่ร่อนตนหนึ่งที่กำลังจะกลายเป็นวิญญาณกลืนกิน นี่เป็นครั้งแรกที่หวังหลินพบเจอกับวิญญาณเร่ร่อนตัวใหญ่เช่นนี้ ทว่าวิญญาณเร่ร่อนก็ยังคงเป็นวิญญาณเร่ร่อนจนกว่ามันจะกลายเป็นวิญญาณกลืนกิน ไม่ว่ามันจะมีขนาดใหญ่แค่ไหนมันก็ยังต่ำชั้นกว่าวิญญาณกลืนกิน นั้นยังเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ที่วิญญาณเร่ร่อนต้องข้ามผ่าน วิญญาณเร่ร่อนตัวใหญ่นั้นกล้าโจมตีหวังหลินที่เป็นถึงวิญญาณกลืนกินจากมุมมองของหวังหลิน วิญญาณเร่ร่อนตัวใหญ่นี้เป็นเม็ดยาสุดยอดอมตะแน่นอน หากหวังหลินกลืนกินมันไป วิญญาณเขาไม่เพียงฟื้นคืนถึงจุดเดิมแต่กระทั่งข้ามขีดจำกัดจนไม่อาจจินตนาการได้ ขณะเดียวกันนั้นที่การโจมตีของวิญญาณเร่ร่อนปะทะเข้ากับหวังหลินทำให้มันมึนงงทันที วิญญาณเร่ร่อนตนนั้นเกิดเรื่องประหลาดใจ วิญญาณกลืนกินเจ้าเจ้าเป็นวิญญาณกลืนกินวิญญาณเร่ร่อนร้องตะโกนออกมา แม้ว่าจะแฝงความประหลาดใจในน้ำเสียงนั้นแต่ยังมีสัมผัสถึงความตื่นเต้นเช่นกัน หวังหลินพบข้อสงสัยในใจแต่เขาเริ่มกลืนกินวิญญาณเร่ร่อนที่เข้ามาในร่างไปแล้ว วิญญาณเร่ร่อนถอนสัมผัสวิญญาณของตัวเองออกทันทีแต่ส่วนหนึ่งของมันถูกหวังหลินกลืนกินไปเรียบร้อย หวังหลินเลียริมฝีปากเขารู้สึกได้ชัดเจนว่าวิญญาณขอบเขตจวี่ของเขาเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วแต่รู้สึกเสียใจเล็กน้อย หากเขาสามารถกลืนกินวิญญาณได้ทั้งดวงวิญญาณของเขาเองจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลังวิญญาณขนาดใหญ่หลบหนีไปมันใช้วิธีอันซับซ้อนเพื่อเปิดรอยแยกและหายไปจากบททดสอบที่3ขณะเดียวกันนั้นในทะเลโลหิตของเทพมารรอยแยกหนึ่งปรากฏในท้องฟ้าขณะที่วิญญาณขนาดใหญ่ตนหนึ่งผ่านออกมา มันรีบเข้าไปหาเสาที่สูงที่สุดเทียมฟ้าขณะที่มันเข้าใกล้วิญญาณของมันเปลี่ยนเป็นร่างชายหนุ่ม คุกเข่าบนอากาศด้วยใบหน้าดูอ่อนแอแต่ท่าทางเต็มไปด้วยความตื่นเต้น นายท่านในบททดสอบที่3ข้าเห็นวิญญาณกลืนกิน บนยอดเสาหินมีชายผมแดงนั่งอยู่เขากำลังมองลงมาดังนั้นเส้นผมจึงปิดบังใบหน้า ทว่าสัมผัสแห่งความหยิ่งผยองกระจายออกมาจากร่างกายนั้น เมื่อได้ยินเสียงของวิญญาณเร่ร่อนร่างกายนั้นสั่นเทาทันทีและยกศีรษะขึ้น มันเผยใบหน้ากระหายเลือดพร้อมกับหมอกโลหิตหนาได้ปรากฏในทะเลโลหิต ในขณะเดียวกันเซียนทุกคนบนเสาหินและกระทั่งคนที่กำลังนั่งแช่โลหิตบนพื้นพลันมองมาที่เขาด้วยใบหน้าปิติยินดีทันที วิญญาณกลืนกินเจ้าแน่ใจหรือชายผู้นั้นเปล่งน้ำเสียงต่ำแต่เต็มไปด้วยอำนาจชายผมยาวที่ก่อร่างจากวิญญาณได้พูดขึ้นนายท่านข้ามั่นใจว่าคนผู้นั้นเป็นวิญญาณกลืนกิน มันอยู่ใกล้กับทางออกของบททดสอบที่3หากท่านต้องการจับเขาท่านต้องไปตอนนี้ วิญญาณกลืนกินดวงตาของชายผมแดงเผยความหมองคล้ำเขาสะบัดแขนและรอยแยกยาวหลายพันฟุตปรากฏขึ้น เทพมารตู่ซือทั้งหมดออกไปจับวิญญาณกลืนกินตนนั้นและนำกลับมาให้ข้า ชายผมแดงพูดขึ้นจากนั้นมองลงไปข้างล่างอีกครั้งและเงียบเสียง หลังจากที่เขาพูดจบเซียนทั้งหมดในทะเลโลหิตกระโจนออกจากเสาหินหรือบนพื้นและหายเข้าไปในรอยแยกทันที วิญญาณขนาดใหญ่ตัวนั้นต่างติดตามพวกเขาผ่านรอยแยกเช่นกันทั้งทะเลโลหิตพลันว่างเปล่า หลงเหลือแต่เพียงชายผมแดงเขาใช้ฝ่ามือสีแดงเขียนคำพูดแถวหนึ่งบนพื้น ข้าถูกผนึกในทะเลโลหิตของเทพมารมาหมื่นปีวันนี้ข้าได้ยินว่าวิญญาณกลืนกินตนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง หัวใจข้าตื่นเต้นมาก ถัดจากแถวนั้นมีประโยคเล็กๆหลายแถวพร้อมกับลายมือเขี่ยๆเข้ามาในบททดสอบที่3ข้าตระหนักได้ทันทีว่าสถานที่แห่งนี้คือรอยแยกหนึ่งที่เชื่อมต่อกับโลกแห่งการล่มสลาย หลังจากค้นคว้าข้าได้พบทางเข้าสู่โลกแห่งการล่มสลายแต่ไม่อาจเข้าไปได้ ดินแดนของเทพโบราณแห่งนี้เป็นคำเล่าลือที่เกินจริง นอกจากบททดสอบแห่งที่3ที่สนุกเล็กน้อย ดินแดนอื่นๆช่างน่าผิดหวังมากเดิมทีข้าต้องการจะออกไปแต่นับที่ข้าอยู่ที่นี่ ข้าอาจจะต้องควานหาทางออกให้ดีไม่เช่นนั้นข้าต้องเสียเวลาเปล่า ดินแดนแห่งที่4เป็นเพียงค่ายกลเคลื่อนย้าย ค่ายกลเคลื่อนย้ายที่เคลื่อนย้ายผู้คนคิดจากความเร็วการผ่านบททดสอบ3แห่งค่ายกลซับซ้อนมาก หลังจากใช้เวลาศึกษาเรียนรู้อยู่นาน ตอนนี้ข้าจึงสามารถใช้มันเข้าสู่พื้นที่ส่วนใดก็ได้ของร่างกายเทพโบราณ ดินแดนของเทพโบราณเป็นอย่างไรงั้นหรือ เห็นได้ชัดว่ามันเป็นดินแดนของเทพมาร เทพโบราณตู่ซือคนผู้นี้ความจริงแล้วเป็นเซียนคนหนึ่งที่มีภูมิปัญญาอันยิ่งใหญ่ ข้าชื่นชมเขามากจึงเข้ามาด้วยวิธีนี้ ข้าไม่คิดว่าข้าจะถูกขังไว้ในสถานที่แห่งหนึ่งนับพันปี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ